สองหกห้า นี่หมายถึงขนาดของหน้ายางนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูเนาะขนาดหน้ายางนะครับหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับผมสองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผมนี่ตัวเลขหกสิบห้านั่นหมายถึงว่ายางตัวเนี้ยเป็นขนาดของแก้มยางแก้มยางก็ประมาณช่วงนี้ สวัสดีครับผมนายมะตูม ครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าสัญลักษณ์ที่อยู่บนแก้มยางและ ตัวอักษรที่อยู่บนแก้มยางนั้นบ่งบอกถึงอะไรบ้าง วันนี้นายมะตูมมีคำตอบให้ทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานายมะตูมก็ขอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนายมะตูมและขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่คอยแชร์คลิปนายมะตูมนะครับผมแล้วก็คอยเข้ามาชมคลิปนายมะตูมส่วนพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกด Subscribe ช่องนายมะตูมกดติดตามนะครับนายนายมะตูมจะมีเนื้อหาดีๆนะครับผมและสิ่งที่นายมะตูมชอบนำเสนอให้ ทุกท่านทุกคนได้ดูนะครับผม ครับก็เราจะเข้ามาสู่เนื้อหากันเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาการอธิบายนะครับก็นายมะตูมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า ยางที่นายมะตูมนำมาใช้ก็คือยางที่นายมะตูมใช้งานในปัจจุบันนะครับผม ดีไซน์สัญลักษณ์ตัวอักษรและตัวเลขอาจจะดูแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับวันเดือนปีวันเดือนปีที่ผลิตนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ การออกแบบยางในแต่ละบริษัทนะครับที่ไม่เหมือนกันเนาะก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ครับเครื่องหมายวงกลมแล้วมี อี โฟร์ หรือ อี สี่ อยู่ด้านในนี่คือเป็นมาตรฐานการยอมรับของทางยุโรปนะครับผม ครับส่วนต่อไปนะครับผม ยางตัวนี้นะครับผมจะถูก ขึ้นรูปว่าเป็น Made in Thailand นะครับนั่นหมายถึงว่ายางตัวนี้ถูกผลิตที่ประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับผมส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนะครับผมบอกขนาดของยางเนาะก็เดี๋ยว เรามาดูตัวเลขตัวแรกเลยนะครับสองร้อยหกสิบห้า สองหกห้านี่หมายถึงขนาดของหน้ายางนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอ่าตัวอย่างให้ดูเนาะขนาดหน้ายางนะครับหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับผมสองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม ครับส่วนต่อไปตัวนี้ตัวเลขหกสิบห้านั่นหมายถึงว่ายางตัวเนี้ยเป็นขนาดของแก้มยางแก้มยางก็ประมาณช่วงนี้ เนาะแก้มยาง บริเวณตรงนี้เป็นแก้มยางส่วนบริเวณตรงเนี้ย เขาเรียกไหลยางนะทุกคนอ่าเป็นไหลยาง โอเคบริเวณแก้มยางนะครับอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราจะคิดมาเป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนายมะตูมก็มีตัวอย่าง การกดเครื่องคิดเลขให้ทุกคนได้ดูนะครับผม โอเค ก็หลักการง่ายๆก็คือเราใช้ อ่า สองร้อยหกสิบห้า นะครับ คูณด้วย หกสิบห้า กดเปอร์เซ็นต์ออกมานะทุกคน มันก็จะได้ขนาดหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับผม ก็คือมันจะสอดคล้องกับตัวเลขของหน้า ของหน้ายางตัวนี้นะครับผม แต่ว่าแก้มยางจะมีขนาดน้อยกว่าหน้ายางนะครับผม หน้ายางเยอะนะครับ รับ รับถนนหรือว่ารับสัมผัสพื้นได้ดีนะครับผม แต่จะสิ้นเปลืองในส่วนของพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับทุกคน ครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมเป็นตัว R ตัว R ตัวนี้นะครับ ตัว R ตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ radial อ่า หลายคนอาจจะทราบแล้วนะครับว่าสัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไร รายละเอียดลงลึกค่อนข้างจะลึกอยู่นะครับ ตัวตัวยางตัวนี้แต่ถ้าคิดง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ ก็เป็น radial ก็คือหมายถึงว่ายางที่ไม่มียางในนั่นเองนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ ยางที่ไม่มียางในก็คือ radial แล้วก็ยางที่เป็นแบบยางธรรมดานะครับผม ครับ ส่วนต่อไปนะครับ เป็น สิบเจ็ด ตัวนี้จะบอกถึงขอบนะครับผม ขอบยางเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าขอบยาง สิบเจ็ด นี่ดูจากยังไงนะครับผม ก็เบื้องต้นขอบยางนะครับ จะดูจากตรงขอบของยางเองด้านในนะครับผม จนถึงอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ตามตัวอย่างนะครับ แล้วก็ เหมือนอย่างเช่นเราใช้แม็กขอบ สิบเจ็ด เราก็ควรที่จะใช้ อ่ายาง เลขตัวเลขตัวนี้เป็น สิบเจ็ด นะครับผม เพื่อให้สัมพันธ์กันนะครับผม ครับ ส่วนต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า เดี๋ยวผมจะพูดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลขสามตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวปิดตัวนี้ไว้ก่อน ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้หมายถึงภาระการรับน้ำหนัก แม็กซิมัม สูงสุดของยางเส้นเส้นนี้นะครับผม ยางต่อเส้นนะครับทุกคน ภาระน้ำหนักของ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของยางตัวนี้รับน้ำหนักได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม แต่ถ้าทุกคนไม่อยากดูตารางเนาะ ในส่วนของแก้มยางก็จะถูกตีปั๊มบอกอยู่แล้วนะครับผมว่า แม็กซิมัม ของ ภาระการรับน้ำหนักของยางเส้นนี้นะครับที่เท่าไหร่เนาะ โอเค ครับ ในส่วนต่อไปของตัว T นะครับผม ตัว T นี้จะบอกถึงอัตราความเร็วของยางตัวนี้ที่สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ตัว T นะผมจะขึ้นตารางให้ดูนะครับผม อ่า ทุกคนเห็นไหมครับ ตัว T มันจะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคน ก็อย่าไปขับเร็วกว่านี้นะทุกคน เดี๋ยวมันจะ อันตรายเนาะ ครับผม ส่วนต่อไปเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม เป็นยางเรเดียลนะ อ่า จะมี ติดปั๊มอยู่ที่ตัวยางเลยนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามามาเริ่มมามาต่อกันเลยนะครับ ครับผม ต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น max load ก็คือภาระรับน้ำหนักสูงสุดของยางเส้นนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ อ่าเราสามารถดูที่ตัวแก้มยางได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดตาราง ตัวนี้มันจะถูกบอกว่ามันรับน้ำหนักได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม อ่าหรือ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ปอนด์ นะครับ และก็ สามร้อย กิโลพาสคาลนะครับผมคือคือยางตัวนี้สามารถบอกรายละเอียดเลยนะครับผม แล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยางตัวนี้สามารถบอกด้วยว่าสามารถเติมลมเข้าในยางเนี่ย สูงสุดได้ที่ สี่สิบสี่ พี เอส ไอ นะครับทุกคน อันนี้คือ ค่า แม็ก นะครับ ค่าสูงสุดของการเติมลมยางเนาะทุกคน ครับ ส่วนต่อไปอ่า และตรงนี้เขาจะบอกในส่วนของส่วนผสมของยางนะครับ ที่เราใช้งาน นะครับทุกคน ส่วนผสมของยางตัวนี้อยู่ที่สองโพลีเอสเตอร์นะครับผมบวก สอง steel ก็คือเหล็กนะครับผม แล้วก็บวกด้วยหนึ่งไนลอนนะครับผม ครับตัวนี้ก็คือ อ่าส่วนผสมตรงนี้ลึกๆแล้วอยู่ที่ดีไซน์นะทุกคน ก็ เดี๋ยวว่ากันตามดีไซน์นะครับ ก็ส่วนต่อไปก็คือในส่วนของแก้มยาง อันนี้ก็คือแก้มยางนะครับผม ถูกผสมสองโพลีเอสเตอร์นะครับผม ส่วนต่อไปมาดูพระเอกหลักของเรานะครับทุกคน พระเอกหลักของเราจะมีเครื่องหมาย ดี โอ ที อันนี้จะเป็น สัญลักษณ์ในส่วนของสินค้านะครับผม เป็นลักษณะสินค้าที่บ่งบอก รายละเอียดต่างๆนะทุกคน ก็คือตรงนี้ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์อีกนั่นแหละ โอเค แต่ประเด็นเราจะอยู่อยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางการดูวันเดือนปีที่ผลิตนะครับผม ตัวเลขสองตัวแรก สามหนึ่ง นี่คือเป็นสัปดาห์ที่ผลิตนะครับทุกคน สัปดาห์ที่ผลิตของยางตัวนี้นะครับ อ่า ถ้าอย่างของผมเนี่ย สามสิบเอ็ด เนี่ย หมายถึงว่าจะถูกผลิตประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนะครับทุกคน ครับ ส่วนตัวเลข หนึ่งเจ็ด นี่คือเป็นปีที่ผลิตนะครับทุกคน โอเคครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีข้อมูลในส่วนของ อ่ามาตรฐานการเติมลมยางอยู่ที่ประตูข้างคนขับด้วยนะทุกคนครับ อย่างเช่นรถของผมนะครับผมก็ การเติมลมยางของรถผม ล้อหน้าล้อหลังนะครับ ถ้าไม่บรรทุกก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับผม หรือว่าถ้าบรรทุกก็จะอยู่ที่ล้อหน้า ยี่สิบเก้า ล้อหลัง สามสิบหก นะครับทุกคน นี่ก็คืออัตราการเติมลมยางของยางมาตรฐานที่ติดกับรถยนต์มานะ นะครับทุกคน ครับข้างประตูก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกด้วยนะครับผม อ่าถ้าทุกคนยังงงว่าเอ๊ยยางที่ติดมากับรถนะครับผมจะเติมเท่าไหร่เราก็สามารถดูที่ ข้างประตูคนขับด้านข้างคนขับได้เลยนะครับทุกคนตัวนี้ของผมเป็นรถแคปนะครับก็จะถูก ติดที่บริเวณตรงนี้นะครับทุกคน ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่นายมะตูมสรุปให้ทุกคนนะครับที่มีความสนใจที่อยากทราบ สัญลักษณ์ตัวอักษรที่บนแก้มยางนะครับผมก็เบื้องต้นนายนายมะตูมจะเจาะลึกนิดนึงนะครับผมบางคนอาจจะ ฟังไม่เข้าใจก็สามารถดูรูปตัวอย่างที่นายมะตูมขึ้นในวิดีโอให้เลยนะครับทุกคน ครับการอ่านแก้มยางนะครับผมจะไม่ยากต่อไปถ้าทุกคนได้ดูช่องนายมะตูมแล้วก็ฝากแชร์นะครับผมข้อมูลดีๆตรงนี้ให้กับ ทุกๆคนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนเนาะก็อยากให้ทราบเวลาเราไปซื้อยางเราก็สามารถที่จะดูปีผลิตได้สมมุติคุณไปซื้อยางประมาณสักเดือนมกราคมหรือเดือนเมษายนที่ผ่านมาหรือเดือนต่อไปในส่วนของ เดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมทุกคนก็สามารถดูได้เลยว่ายางที่เขานำมาให้ใส่ให้เราเนี่ยเป็นยางปีไหนผลิตที่สัปดาห์ที่เท่าไหร่เนาะ ตัวเลขสัปดาห์ที่ผลิตนะครับผมถ้า เป็นของปีเก่าๆก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เยอะๆหน่อยต้นนะครับผมนายมะตูมจะมีสาระดีๆเนื้อหาดีๆเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ทราบก็เดี๋ยวนายมะตูมก็จะฝาก ทุกคนนะครับติดตามแล้วก็จะลงข้อมูลตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ช่องนายมะตูมและอีกเช่นเคยนะครับฝากแชร์อาจจะ Messenger ก็ได้นะครับผมเพื่อแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆที่นายมะตูมได้จัดขึ้นมาให้ดูนะครับผมเบื้องต้นข้อมูลตรงนี้นายมะตูมก็ น่าจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรในเชิงวิศวกรรมนะครับนายมะตูมก็ เอาออกมาอธิบายให้เป็นภาษาชาวบ้านให้เราเข้าใจกันง่ายๆนะทุกคนก็เบื้องต้นถ้ามีอะไรสงสัยหรือ ติดตรงไหนถ้านายมะตูมพอจะมีข้อมูลหรือเนื้อหาที่พอหาให้ได้นายมะตูมก็จะ ตอบกลับนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องนายมะตูมด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ